อรุณสวัสดิ์จ้า สูดบรรยากาศยามเช้าด้วยกันนะคะ ช่วงนี้ช่วงเช้านะคะ บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะ สูดเข้าไปให้เต็มปอดได้เลยนะคะ บรรยากาศยามเช้าค่ะ ของชีวิตชนบทนะคะ ดู นี่นะคะ บรรยากาศตอนเช้า บ้านพี่เล็ก พระแสงสุราษฎร์ธานีค่ะ ตื่นเช้าเช้ามาก็สดชื่นนะ แต่ส่วนมากพี่เล็ก ตื่นไม่ค่อยทัน นู่นจะตื่นมาอีกทีก็นู่นพระอาทิตย์ขึ้นสูงมากแล้ว แต่วันนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ เห็นไหม เริ่มจะมีขอบฟ้า สีเหลืองๆอ่อนๆ การที่เราตื่นเช้าก็ดีเนาะ อย่างน้อยๆก็ได้นำหน้าไป อีกก้าวหนึ่ง ไก่ก็จะนอนอยู่ต้นนี้ พี่เล็กถ่ายจากมุมบนนะคะ ตอนนี้พี่เล็กก็ยังอยู่บนบ้านค่ะ ก็เลย นี่ไก่นอนอยู่ตรงนี้ นอนไง เอาลงกันแล้วลงกันแล้วลงกันแล้ว นี่ไงมาแล้ว บินมาแล้ว ลงจากที่นอนแล้ว ก็บินสูงมากเลยไก่นี้ ไม่นอนที่ต่ำนะ นอนแต่ที่สูง นี่ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลงตามกันมาค่ะ นั่นๆๆเริ่มแล้วเริ่มแล้ว บินสูงมากไก่นี้ เป็นไก่พันธุ์ตัวเล็กๆเหมือนคล้ายๆไก่แจ้เนาะ